สวัสดีค่ะ พบกับวสิมาฮิลลิ่งนะคะ เรามาเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ต่อ ก็คือคนที่ตื่นรู้แล้ว ก็ไม่ใช่ว่า เราจะมองว่าคนที่ยังหลับไหลอยู่ คนที่ยังไม่ตื่นเนี่ย เป็นคนที่ยังไม่ไม่โอเค แย่ ตัวเราเป็นผู้วิเศษ ตัวเราเจ๋งกว่าใครๆ ไม่ใช่นะคะ คนที่ตื่นรู้แล้วจะไม่รู้สึกแบบนั้น ทุกๆคนเท่าเทียมกัน และทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะตื่นรู้ และก็กำลังเรียนรู้การตื่นรู้เช่นเช่นเช่นกัน เพียงแต่ว่าจะช้าหรือเร็ว และจะเป็นในรูปแบบไหน ในเมื่อเราตื่นก่อน เราเลยเรียนรู้ก่อน เราก็แค่มา แบ่งปัน แล้วก็ปลุกเพื่อนๆสะกิดกันให้ตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะได้เดินทางไปด้วยกันนะคะ การตื่นรู้เนี่ยมันจะทำให้เรา มีความสุขยังไง เออ ก็ไม่เชิงว่าสุข คือ คือเราจะไม่ยึดว่าสุขหรือทุกข์ขนาดนั้น แต่มันจะทำให้ชีวิตเรามัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ง่ายขึ้น สนุกขึ้น ว่าเราอ่ะมาทำอะไร จะทำอะไร เพื่ออะไร เพื่อใคร อย่างเงี้ยนะคะทุกคน ก็คือเวลาที่ จิตที่มันตื่นรู้แล้ว จะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริง ก็คือเป็นดวงจิตจาก จากซอส จาก Prime Creator ที่ลงมาสู่ กาย กายสังขารนี้ เออ โลก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อ่า ร่างกายนี้ เพื่อที่จะมาเล่นเกมบนโลกมนุษย์ พอ พอเรารู้ว่าเราลงมาเพียงเพื่อเล่นเกม เพียงเพื่อมาเล่นสนุก เหมือนเราไปเล่นสวนสนุกแห่งหนึ่ง เอ่อ เขาเอามาปล่อยเราเล่นสวนสนุกแห่งหนึ่ง พอถึงเวลาเขาก็บอกว่าคุณต้องกลับนะ เออ เล่นสนุกแล้วก็กลับ อืม บางคนก็ไปเล่นบ้านผีสิง บางคนก็ไปเล่นผาดโผน บางคนก็ไปเล่นแบบปืนยิงกัน คือก็แล้วแต่ว่าคุณจะเล่นแบบไหน คือ อยากสนุก อยาก อยากเป็นผู้ร้าย อยากอะไรก็มาเล่น เล่นเสร็จแล้ว แล้วก็กลับ ทีนี้พอเรารู้แบบนี้ เราจะรู้สึกว่าแบบ เราจะไม่ เขาเรียกว่าไม่ ไม่ ไม่อินกับ กับ กับ ผู้คนรอบข้าง หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่มา มามีผลกระทบต่อเรามาก เราจะไม่เจ็บปวด ไม่เจ็บช้ำ ไม่เสียใจ ไม่โกรธ ไม่โมโห ไม่ ไม่อิจฉาริษยา คือความรู้สึกแบบนั้นน่ะ มันจะเบาลง โดยอัตโนมัติ เพราะว่าเมื่อเรารู้เช่นนั้น และเราเชื่อเช่นนั้น พอเรารู้สึกว่ามี มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งมันไม่เคย เคยไม่พึงใจเรา เราก็จะแค่รู้สึกว่า อ๋อ มันเป็นแค่บทละครบทหนึ่ง มันเป็นแค่อ่ะ ตัวที่เล่นเกมตัวหนึ่งแค่นั้นเองที่เข้ามาเสริมละครชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราแบบ ไม่แยแสเออไม่ใช่ว่าใช้คำแรงไปหรือเปล่าอ่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ไม่ยินดียินร้ายอะไรกับกับกับสิ่งนั้น มากจนทำให้เราเกิดทุกข์อีกแล้วเพราะฉะนั้นเราจะ ความทุกข์เรามันถึงจะเบาลง ส่วนความสุขเนี่ย มันก็จะมีอยู่เนืองๆเออถามว่าสุขปี๊ดเลยไหมมันก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่มันจะสุขอยู่เนืองๆแล้วก็สม่ำเสมอแล้วก็ บำรุงมันเหมือนปุ๋ยที่แบบค่อยๆหย่อนลงในพืชให้มันค่อยๆเจริญเติบเติบโตงอกงามไปอืมมันไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยทีเดียวแบบสุขทีเดียวแล้วปี๊ดแล้วก็แบบพังต้นไม้ตายไม่ใช่คือมันจะค่อยๆบำรุงรักษาใจเราคือแบบไปเรื่อยๆความสุขนี้ อ่าคือเส้นทางเรามันจะเปลี่ยนไปทีนี้ แล้วเราจะมีเขาเรียกว่ามีกิมมิคในในในชีวิตเรามันจะมีเรื่องราวต่างๆมีเกมมาให้เล่นเยอะมากเลยหลังจากที่เราพอเข้าสู่เส้นทางนี้ อ่าครูบาอาจารย์หลายๆท่านโค้ชหลายๆคนที่เขาที่เขาเก่งๆเขาก็จะมาสอน เราก็ไปคอยไปเรียนรู้กับเขาเออบางคนบางท่านก็จะสอนเรื่องนี้แบบนี้บางท่านก็จะสอนเรื่องนี้แบบนี้โหเราลองลองไปลองทำอ่ะมันมันจะทำให้ชีวิตเรามีสีสันมีมีความสนุกสนานแล้วมันมีชีวิตชีวาความมีชีวิตชีวาความได้มาโลดแล่นในโลกมนุษย์ได้ทำนั่นทำนี่แบบแบบที่มันเป็นสิ่งที่ที่ในเส้นทางตื่นรู้มันก็เป็นในสิ่งที่ทำนองคองธรรมที่ถูกต้องอยู่แล้วมันจะสนุกมากเลยเหมือนกับเรามาเรียนรู้ว่าการทำสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับ Higher Self เฮ้ยน่าลองอ่ะยังไม่เคยลองดูสิสนุกมากเชื่อมต่อกับ Higher Self Higher Self คือตัวตนที่สูงกว่าตัวตนที่สูงกว่าก็เหมือนกับ เทวดาประจำตัวเฮ้ยเขาจะบอกอะไรเราเขาจะส่งสัญญาณยังไงกับเราเราลองดูสิเออ มันก็สนุกไปอีกแบบนึงการที่อาจจะใช้กฎแรงดึงดูดที่มันมีอยู่แล้วในโลกนี้ เราจะใช้มันยังไงให้สนุกแล้วก็ให้เราชีวิตมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเหมือนที่เราแบบมีอยู่แล้วอ่ะแต่เรามาอยู่ในหลงในเกมหลงในโลกแห่งนี้โลกมายาแห่งนี้จนเราเป็นทุกข์อ่ะเราไม่ได้ใช้ความอุดมสมบูรณ์นั้นเลยเรามีแต่ความทุกข์ความยากจนความข้นแค้นความ เจ็บปวดรวดร้าวเพราะว่าเรา เราไม่ได้ใช้กลวิธีนั้นน่ะแล้วในเส้นทางจิตวิญญาณเขาก็จะสอนเออว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้อ่า เราอ่า เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตแบบ แบบอ่า เชื่อมต่อกับโลกภายในแล้วก็เชื่อมต่อกับความอุดมสมบูรณ์ซึ่งมันมีก็จะมีวิธีหนึ่งสองสามแตกต่างกันไปอืมแล้วก็ไปเรียนรู้แล้วมันก็จะทำให้ชีวิตเรามัน เฮ้ยมันมีคุณค่ามันมันมีความสนุกสนานมันมี มันมีความหมายอ่ะเออทุกคน